สวัสดีครับนักเรียน พบกับครูอิทนะครับในวิชาคณิตศาสตร์สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับวันนี้ เราจะเรียนกันในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่าง ผลคูณของเลขสองจำนวนเท่ากับหรมคูณครน มันคืออะไรมาดูนะครับลูกนะครับ ครูกำหนดจำนวนให้สองจำนวนคือยี่สิบ และ ยี่สิบสี่ เดี๋ยวดูนะครับสองจำนวนนี้ปั๊บนี่คือยี่สิบกับยี่สิบสี่นะครับ อันนี้เราเรียกว่า เลขสองจำนวนนะครับ เราสองจำนวนนี้มาคูณกันนะครับจะมีเท่ากับหาหรมกับครนให้ได้ก่อน แล้วเอาหรมครนเนี่ยมาคูณกันผลลัพธ์ก็จะเท่ากันอ่ะเดี๋ยวมาดูนะครับยี่สิบ กับยี่สิบสี่ นะครับ สองจำนวนนี้เด็กๆจำไว้นะการหารหรมและครนเนี่ยเราหาตัวเลขมากที่สุดหารได้เลยไม่จำเป็นต้องเป็นจำนวนเฉพาะนะครับจากข้อนี้เราใช้สี่หารได้ สี่ ห้า ยี่สิบ สี่ หก เป็นยี่สิบสี่นะครับ ตรงนี้ห้าหารหกไม่ได้ดังนั้นหรมได้เรียบร้อยแล้วคือสี่นะครับหรม จะมีค่าเท่ากับสี่ นะเท่ากับสี่ แต่ครนเราหาต่อไปได้เลยครับลูกนะครับครนเราหาไปจนเหลือจำนวนเฉพาะตอนนี้เด็กๆนะครับเลขคู่คือเลขหก สองหารได้ สองหารห้าได้ไหมครับไม่ได้นะครับถ้าไม่ได้เราเขียนซ้ำไว้ สอง สามเป็นหกจบแล้ว นะครับเพราะตอนนี้ทั้งสามและห้าเป็นจำนวนเฉพาะเด็กๆอย่าลืมว่าการหาครนเนี่ยเอาทุกๆจำนวนนี้มาคูณกัน ด้านหน้าวงเล็บด้านข้างล่างเนี่ยมาคูณกันนะครับเพราะนั้นได้เป็นสองคูณสามคูณสี่คูณห้า สอง ห้าเป็นสิบ สี่ สามเป็นสิบสอง สิบสองคูณสิบมีค่าเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเพราะนั้นได้เป็นครนคือหนึ่งร้อยยี่สิบ เห็นไหมครับเด็กๆลองสองจำนวนนี้มาคูณกัน แล้วจำนวนนับสองตัวนี้มาคูณกันลองคูณดูว่ามีผลลัพธ์เท่ากันไหมนะครับก็บอกว่ามีค่าเท่ากัน เราลองมาพิสูจน์ดูนะครับ ยี่สิบสี่คูณกับยี่สิบ เด็กๆจำไว้นะครับในการคูณกันเนี่ยเรามีศูนย์จำนวนแล้วแต่ดึงศูนย์ออกมาได้เลยนะครับก็จะเหลือ สองคูณกับยี่สิบสี่ สอง สี่เป็นแปด สอง สองเป็นสี่เห็นไหมครับผลลัพธ์ของเลขสองจำนวนนี้มาคูณกันคือสี่ร้อยแปดสิบ เราจับหรมครนคูณกันนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบคูณกับสี่ เห็นไหมสี่คูณศูนย์ได้ศูนย์ สิบสอง สี่เป็นสี่สิบแปดเห็นไหมครับมันมีค่าเท่ากันดังนั้นเราพิสูจน์ได้เห็นว่าผลคูณของเลขสองจำนวนเท่ากับหรมคูณกับครนนั่นเอง เด็กๆรู้จักที่มาแล้วใช่ไหมครับพอรู้จักที่มาแล้วเรามาดูนะครับเดี๋ยวเราจะมีการหานะครับหรม หาครนหรือหาเลขทั้งสองจำนวนนี้หาได้อย่างไร นะครับ เวลาจะหาหอรมอ โจทย์จะกำหนดผลคูณของเลขสองจำนวนให้เรา และให้คอรนอเป็นจำนวนมาให้เราเด็กๆจำไว้นะครับเอาผลคูณของเลขสองจำนวนเป็นตัวตั้งเอาคอรนอที่มาเป็นตัวหาร ก็ได้หอรมอเช่นเดียวกันถ้าเกิดหาคอรนอ โจทย์กำหนดนะครับผลคูณของเลขสองจำนวนมาให้แล้วก็ให้หอรมอให้เรานะครับเอามาหาร นะครับเช่นเดียวกันถ้าให้หาเลขจำนวนหนึ่ง โจทย์จะให้หอรมอคอรนอมาให้เราเราจับคูณกันเลยและเลขจำนวนหนึ่งเป็นตัวหาร เด็กๆพร้อมดูตัวอย่างหรือยังครับพร้อมแล้วเชิญเลยครับลูกมาด้านนี้นะครับ เด็กๆไปดูตัวอย่างที่หนึ่งนะครับเขาบอกว่า ผลคูณ ของเลขสองจำนวนเท่ากับ สี่ร้อยสามสิบสี่ ตรงนี้หมายความว่า ข้อเลขสองจำนวนนี้มาคูณกันเรียบร้อยแล้วมีผลลัพธ์เป็น สี่ร้อยสามสิบสอง นะครับคอรนอของเลขสองจำนวนนี้คือ เจ็ดสิบสอง นะครับเห็นไหมครับก็เราหาอะไรครับหอรมอนะครับมันก็ได้เป็นหอรมอเท่ากับผลคูณของเลขสองจำนวนหารด้วย คอรนอนั่นเองเด็กๆมาตั้งเลยนะครับลูก สี่ร้อยสามสิบสอง นะครับหารด้วย เจ็ดสิบสอง เด็กๆครับตรงนี้เราใช้วิธีการตัดทอนตัวเลขหรือการทำสิ่งต่างๆนะครับตัดทอนได้เลย หาตัวมากที่สุดมาหาร ในข้อนี้คุณแนะนำนะครับเอาเก้ามาหารก่อนนะครับ เก้า แปด เจ็ดสิบสอง เด็กๆดูเก้าหารสี่ไม่ได้กระจายเป็นสี่สิบสาม เก้าอะไรไม่เกินสี่สิบสามครับ เก้า สี่เป็น สามสิบหก สามสิบหกลบสี่สิบสามเหลือเศษเจ็ดกระจายเป็น เจ็ดสิบสองนะครับเก้า แปดเป็นเจ็ดสิบสอง ต่อไปหาตัวร่วมมาหารอีกเด็กสังเกตไหมครับแปดหารสี่ แปดได้เพราะฉะนั้นแปดเป็นตัวร่วมแปดหารแปดมีค่าเป็นหนึ่ง แปด หกเป็นสี่แปด ดังนั้นหอรมอในข้อนี้คือหกนั่นเอง เห็นไหมครับได้หกนั่นเองดังนั้นหอรมอของเลขสองจำนวนนี้คือนะครับหก เห็นไหมลูกไม่ยากเลยนะครับเดี๋ยวเด็กๆไปตัวอย่างต่อไปนะครับ